ผ้าตาสมุกในความเป็นสำเนียงเสียงของภาษาภาคกลางแต่ในส่วนของระยองนั้นนะเรามีสำเนียงที่ใช้อัตลักษณ์เฉพาะระยองก็คือกระหมุก ในส่วนนี้วัฒนธรรมดั้งเดิมที่เรา นะสืบค้นมานั้นก็ปรากฏว่า เครื่องจักสานอย่างนี้นะครับเป็นเครื่องจักสานที่มีลักษณะที่เราเห็นนะฮะมีมุมสี่มุมต่างๆเกิดขึ้นมีฝาปิดด้วยนะฮะแล้วก็ในส่วนนี้ก็จะมีการนะใช้ใบลานนะครับใบตาลหรือจะเป็นกระจูดก็ได้นะครับในการทำเครื่องจักสานตรงนี้สมัยก่อนจะมีเช่นหมากก็จะนำสิ่งของต่างๆที่หมากพลูยาสูบหรือสิ่งของต่างๆใส่ได้หรือสิ่งของอื่นๆก็สามารถที่จะใส่ใน กระหมุกนี้ได้ด้วย พอมาเป็นผ้า นะครับตาสมุก นะหรือกระหมุก นะครับของระยองเนี่ยนะฮะก็จะเป็นลักษณะที่มีการทอมีลักษณะเป็นลายๆแบบนี้ฮะลักษณะที่เราเห็นอยู่เป็นต้นนะครับแล้วก็จะเป็นผ้าที่ มีคุณค่าของความเป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมของระยองส่วนหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็เราได้กำหนดว่าผ้าที่จะมีการทอมีการทำในครั้งนี้ก็จะเป็นผ้าประจำถิ่นเป็นผ้าประจำจังหวัดระยอง ในผ้าตากระหมุก ของความเป็นระยองครับ
ผ้าตาสมุกนะครับซึ่งถือว่าเป็นผ้าที่ มีการทอกันมานานแล้วนะครับในประเทศไทยนี่หลายร้อยปีนะครับก็มีทั่วไปนะไม่ใช่เฉพาะที่ภาคตะวันออกนะครับภาคอื่นก็มีนะครับทีนี้เรามาดูว่าทำไมจังหวัดระยองเราเนี่ย จะเอาผ้าตาสมุกเนี่ยเป็นผ้าประจำจังหวัดหรือผ้าประจำถิ่นของเรานะครับก็เนื่องมาจากว่า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเก้า นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเสด็จมาถึงที่ช่องแสมสารนะครับซึ่งช่องแสมสารเนี่ยเป็นเขตติดต่อระหว่างเมืองบางละมุงกับเมืองระยองนะครับณที่ตรงนั้นเองนะเจ้าเมืองระยองพร้อมด้วยกรมการเมืองและก็เจ้าสัวทั้งหลายเนี่ยก็ไปเฝ้ารับเสด็จอยู่ที่ช่องแสมสาร ทีนี้แน่นอนครับว่าในการไปรับเสด็จเนี่ยนะฮะเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินมาเนี่ยก็ต้องมีการถวายของครับของที่ถวายเนี่ยหนึ่ง ผ้าไหมครับสองผ้าตาสมุกครับแล้วก็มีของอื่นๆอีกมากนี่เป็นเรื่องราวของผ้าตาสมุกนะครับที่เกี่ยวข้องกับจังหวัดระยองเป็นครั้งแรกณเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเก้า
ผลิตภัณฑ์ที่เราได้ออกมา เราขายผ้าหลาละสี่ร้อยนะคะ จากถ้าจะบอกเทียบกับผ้าฝ้ายเนี่ยเทียบไม่ติด
อืม
เราต้องไปเทียบกับผ้าไหม
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ผ้าของเรามองแล้วก็จะมีเสน่ห์
ค่ะ
จะแตกต่างมี texture ของเส้นใยสับปะรด ยิ่งซักยิ่งสวย
อืม อืมยิ่งอ่อนยิ่งนุ่มนะคะค่ะค่ะ
อันนี้คือเสน่ห์ใช่ค่ะยิ่งนุ่ม มันไม่ได้คิดว่ามันจะไม่แข็งเหมือนเส้นใยอย่างที่หลายๆคนคิด แต่เมื่อถักทอออกมาเป็นผืนผ้าแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันดูสวยดูมีเสน่ห์ดูมีเอกลักษณ์
อืม
ดังนั้นถามว่าระยองเราจะต้องมีผ้าประจำจังหวัดระยอง
ค่ะ ผ้าประจำถิ่น
ดังนั้นก็เลยคิดกันกับชุมชนกับทีมว่าเราจะต้องขับเคลื่อนพัฒนาต่อยอด ให้เป็นแบบวิถีชีวิตที่ยั่งยืน
อืม
ไว้เป็นวัฒนธรรมของคนในชุมชน ไว้พัฒนาต่อยอดสืบสานให้คนรุ่นหลังเนี่ยได้สืบสานสิ่งดีๆคู่กับชุมชนต่อไป อันนี้คือสิ่งที่เราอยากจะทำให้กับระยองค่ะ
ค่ะ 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 ก็ต้องสำหรับในช่วงนี้นะคะ ก็ถือว่าได้รับทราบข้อมูลต่างๆนะคะ จากครูแดงมาเยอะมากๆแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะพาทุกท่านนะคะ นำชมกระบวนการวิธีการผลิตแบบคร่าวๆนะคะ แล้วก็เราก็จะไปดูกันว่าในเรื่องขององค์ความรู้ที่ไปที่มานะคะ วิธีการผลิตกระบวนการผลิตคร่าวๆแล้ว สินค้าและผลิตภัณฑ์จะมีรูปแบบเป็นอย่างไรเป็นอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้วยกันค่ะ เรียนเชิญค่ะ